สีนี้ก็ได้มาใกล้ๆ
ต้องขนตาได้ครับขนตาใหญ่ๆ
ว้ายวันนี้เราแต่งเกย์แล้วก็แบบขนตาเลย
หมวกแมทต่างหูต่างหูแมทเสื้อแมทสร้อยวิใส่แบรนด์ทั้งตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่งหน้าให้
แต่งเอง
เออเลิศ glass skin วันนี้ใช้อะไรปัดแก้ม
shimmer นิดนึงไฮไลท์
ทางหน้าเลยปัด
อันนี้ฉีดอันนี้ของอะไรวะของชาแนลอ่ะที่มันเป็นน้ำมันอ่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะไปที่ข้อแรกก่อนเลยเอางี้
ว้ายเริ่มไปเหรอคะ
เคยมีความเชื่อหรือเชื่ออะไรในตอนนี้คะ
เช่นเชื่อผู้ชายกับเชื่อ ตัวเอง
ผู้ชาย เล่น
ความเชื่อก็คือความเชื่อดิฉันก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ถ้าเชื่อว่าเราสวย
ก็สวย
เชื่อว่าผมยาว
ไม่เชื่อผมยาวไปแล้วอาร์ตเชื่อในเรื่องของการดมกางเกงในผู้ชายแล้ว ใช่ไหม
เชื่อในเรื่องของ mindset เชื่อในเรื่องของการทำให้ตัวเองรู้สึกดีตลอดเวลาเป็นคนเชื่อเรื่องแบบนี้มากกว่าแล้วก็มีบ้างที่เป็นแบบเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรแบบนี้ก็มีครับผม
ความเชื่อตอนนี้เหรอก็คือเชื่อในเรื่องแบบความดี
ความดีเช่น
ใช่ <laughs> เราเชื่อในเรื่องเขาเรียกว่าเป็นแบบความเชื่อทั่วไปที่ทุกคนอื่นเขาก็เชื่อกันเช่นเรื่องเชื่อเรื่องความพยายามเชื่อเรื่องความดีเชื่อเรื่องว่าทำอะไรได้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นหลักสัจธรรมมากกว่าให้เราเชื่อแล้วก็เชื่อเรื่องของความรัก
เชื่อถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อรองจากอาร์ตค่ะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในเรื่องของประสบการณ์จากเจอผู้คนเชื่อเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราดำเนินทางกันต่อกูพูดอะไรเนี่ย
ความเชื่อตอนนี้ถ้าเกิดถามว่าเชื่ออะไรก็จะเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ เรื่องฮวงจุ้ยเรื่องตัวเลขเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนชื่อค่ะ
ถ้าเราคิดเฮี้ยมันก็จะเจอแต่แบบคนที่ ไม่ดี พบคนผ่านผ่านพาไปหาผิด ไปหาผลคบกระเทยตัวเป็นๆสักคน แล้วหนูจะค้นพบตัวตนที่ผมยาว
ถ้าเรื่องดวงล่ะคะ
เชื่อมากเชื่อมาก
เชื่อ
หมายถึงว่าเวลาดูดวงหรืออะไรพวกนี้เวลาใครเขาแนะนำอะไรมาก็จะเอาไปปรับใช้
เชื่อในเรื่องของอันนี้ 100% เลยเชื่อของเรื่องการแบบดูดวงเชื่อในเรื่องของการใส่แหวนเรียกทรัพย์เรียกอะไรเสน่ห์เรื่องของการใส่ผมสีอะไร หรือว่าการใส่เสื้อสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราชอบดูอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องดวงทุกคนจะรู้เลยว่าตัว น้ำชาเองอ่ะ เป็นคนไม่
น้ำมนต์ค่ะ นี่ชื่ออะไรนะคะอีกทีนึง
น้ำชาคือตัวน้ำชาเองอ่ะเป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่องแบบเรื่องดวงไม่ชอบดูดวงสักเท่าไหร่แต่ถามว่าเชื่อไหมถ้าเกิดในเต็ม10เนี่ยก็ให้แค่5แต่ก็ดูแต่ชอบดูพวกนี้นะศึก12ราศี อะไรอย่างงี้ถ้าไปเกี่ยวกับพวกเรื่องราศีอะไรเงี้ยจะค่อนข้างดูเพราะรู้สึกว่าอ่านแล้วมันสบายใจไม่ค่อยเครียดมากอะไรอย่างงี้ค่ะ
คือเป็นคนที่ไม่ได้แบบเป็นคนมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยมามา
โอ้มา
เริ่มมา
เริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่มั่นใจ
อย่า มา 100%ให้พัน
อ่ะไปตีกับกูข้างนอกมาไปตี คือเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจจริงๆแล้วเป็นคนไม่มั่นใจตัวเองเลยก็เลยแบบค่อนข้างจะชอบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองหรือว่าเป็นแบบทริคในการระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ต่อให้บางคนอาจจะไม่เชื่อเนาะแต่เรารู้สึกว่าเราเชื่อแล้วเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราสบายใจอะไรอย่างนี้ ดูดวงถามว่าดูบ่อยไหมดูนะดูก็ปีละ2 ครั้ง
อ่ะหัวปีท้ายปี
โอ้ยปีละครั้งเอง
มึง7 วันครั้งค่ะ อันนี้ก็คือเชื่อในเรื่องของ หมอดูเพราะว่าการระวังตัวดีกว่านี่จะไม่เคยว่าทำยังไงถึงรวยทำยังไงถึงปังทำยังไงนั่นนั่นนี่แต่ว่าเราจะดูในเรื่องของการระวังตัวว่า6 เดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของแบบนี้ผู้คนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาได้ไงอ่ะมาได้ไงวะหงาเหี้ยเลยอ่ะ ถามมาได้ไงบอกหงา เสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวไปอ่ะ
ควายผู้ชายโผล่มาข้ามเดี๋ยวมาหาไอ้เหี้ย
มึงดูนะนี่คือผู้ชายมาแล้วก็สามารถตัดบทได้เลย
ทำ เออดอกแล้วแทนที่ทีมงานนั่งคุยรออยู่ดอกมารยาทไอ้ควาย
อุ้ยค่อยค่อยค่อย
เฮ้ยเฮ้ยโกรธอะไรอ่ะ
พูดต่อ
ก็อย่างที่บอกนะคะคืออาจจะเป็นคนไม่ค่อยชอบดูดวงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เชื่อประมาณแบบ50-50
ทำไมถึงไม่ชอบนั่งดูดวงนานๆครับ
เมื่อย <laughs> ไม่ใช่คือเป็นคนไม่ค่อยชอบดูดวงเพราะว่าไม่ค่อยอยากรู้อะไรอยากรู้สึกว่าถ้าเจอก็เจอเลยไม่ต้องมานั่งแบบคาดคะเนอะไรอย่างนี้
เคยมีความเชื่ออะไรผิดในสมัยก่อนหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ก็ยังเชื่อแบบผิดๆอยู่อะไรอย่างนี้
ก็ที่พูดไปตอนต้นเลยค่ะ
เออมีความเชื่ออะไรผิดๆไหมเดี๋ยวขอนึกนะ
เคยเลือกรองพื้นผิดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรืออะไร
เคยเชื่อในเรื่องการเขียนอายไลเนอร์ของตัวเองว่ามันสวยอะค่ะ พอมองย้อนกลับไปปุ๊บ
ลุกขึ้นไป
มันเป็นแบบมันเป็น
มันรถตกหลุม
จะ เวลานึกจะ ไม่เวลานึกจะต้องแบบพึมพำเพลงใช่ ดีดาดาดา
เคยเชื่อ เพื่อนเรียนสายนี้สิกับกูสิมึงปังอะไรแต่เราเรียนไม่รู้เรื่อง
ไม่จริงอันนี้คือสุดๆอีดอกจริง
คือแบบมึงเรียนอันนี้กับกูปังมากนี่มึงลงเลยมึงลงเลยตอนเรียนมหาลัยมึงลงเลยเรียนสายเนี้ยมึงจบมามึงได้เป็นโปรแกรมเมอร์มึงเรียนนี้มากูโง่ภาษาอังกฤษกู
แต่มึงได้ซ่อมคอมพิวเตอร์อยู่นะ
แต่ก็ซ่อมก็ใช่
ก็คงจะเป็นอันนี้ค่ะแต่ว่าตอนโตมาไม่เชื่อแล้วนะคือสมัยเด็กๆอ่ะฉันเคยมีหนังสือเวทมนต์เป็นหนังสือเวทมนต์เอาไว้แบบว่ามัดใจชายใช้วิธี ฉันเคยแบบว่า
คนเคย
หนังสือเวทมนต์มีปะมึงมีปะ
ในยุคนั้นมี
กูมีหนังสือเวทมนต์เหมือนเรื่องไอ้เนี่ยถ้าทุกคนเคยดูสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักอะหนังสือเวทมนต์ที่นางเอกใช้อะฉันเคยมี
วิธีมัดใจชาย
ใช่วิธีมัดใจชายฉันเคยมีตอนเด็กๆซึ่งฉันขโมยเพื่อนมาแล้วแบบมันจะเขียนวิธีต่างๆไม่ซื้อขโมยเพื่อนมาแล้วพอเอามาใช้วิธีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายคือมันก็ไม่ได้ผลนะก็เป็นความเชื่อผิดๆที่แบบหรือมันอาจจะได้ผลแต่ว่ากูไม่สวยวะ
ไม่ซื้อด้วย ไม่ซื้อด้วย ไม่ได้ผลกับมึง
ไม่อะไรเสียงเป็นไรอะ
แต่มัดใจชายสุดอีดอกนี่โดนมัดเอง เคยเชื่อในเรื่องของเวรกรรมอะไรอย่างนี้หรือเชื่อในเรื่องของแบบว่าความรักที่แบบว่าเอ้ย
คุณความรักอีกแล้ว
เราทำไมถึงแบบหลงรักคนนี้แล้วบางคนมาทักว่ามันเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วว่าพอเราได้มาศึกษาหรือถามคนที่มีเขาเรียกว่าประสบการณ์เขาบอกว่าจริงๆมันไม่เรื่องของอดีตเลยมันคือเรื่องของการกระทำตอนนี้มากกว่าที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันทำให้เกิดกรรมมันเกิดให้เกิดการเจ้ากรรมนายเวรเกิดขึ้นมันไม่ใช่อดีตอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่อดีต
คือการบอกว่าอุ้ย
เธอคิดว่าอดีตเธอเป็นอะไร
อะไรนะคะ
เธอคิดว่าอดีตเธอเป็นอะไร
เจ้านางทางเหนือสักอย่าง
reference แรงอยู่นะ
โอ้ยมีท่าด้วย หล่อท่าเหนือเลยเหรอ
ใช่
ฉันเคยเชื่อแล้วฉันก็ใช้มาหลายวิธีมากแล้วก็ไม่ได้ผลเลยทุกครั้งที่ใช้นะมันจะชอบหนังสือมันชอบเขียนว่าให้เอาพกติดตัวไว้เขียนตรงนั้นไว้ตรงนี้ไว้ประมาณ7วันแล้วมันชอบชิบหายวันที่6
แล้วชอบจริงวันที่
ไม่มี <laughs> ไม่เกิดวันที่แท้จริงแต่คือมันจะชิบหายวันที่6ตลอดเช่นแบบเอาชื่อคนนี้ใส่ไว้ในนี้ในขวดแก้วเล็กๆพกติดตัวพันด้ายแดงฉันก็ทำวันที่6ขวดแตกวันที่6ขวดแตก
ต้องยาวแค่ไหนอ่ะ
ใส่ขวดอีดอกไม่ใช่ตัวกู แล้วก็มันจะมีอันนึงคือฉันก็เขียนชื่อผู้ชายชื่อจริงนามสกุลจริงไว้ที่แขนซ้ายฉันซื้อพลาสเตอร์รุ่นหนาที่กันน้ำและยุคนั้นเป็นลีด
พวงหลีด
ไม่ใช่ ไม่แต่มึงฟังก่อนยุคนั้นเป็นลีดแต่ไม่ได้เป็นยอดไง เหยียบปุ๊บ
เขาเหยียบความรักของฉัน
หลุดปั๊บ วันที่6อีกแล้วครับท่านก็เลยรู้สึกว่ากูทำอะไรอยู่วะนะ
มันมีมารผจญไง
มันมีมาร
ก็มีความเชื่อแปลกๆเช่นแบบการที่อธิษฐานตอนตะเกียบอ่ะคือไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องหักตะเกียบอ่ะแล้วอธิษฐานแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นจริงตะเกียบมันต้องแบบหักแบบอุ้ยพอดีกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อแบบเอียงวะอยู่นั่นแหละแล้วก็
แล้วมันได้จริงปะอีหักตะเกียบ
แต่จริงมันก็เคยมีนะหรือแม้กระทั่งแบบว่าที่สุดท้ายแฟนหล่อ อะไรอย่างที่แบบว่ามันจะเป็นความเชื่อที่แบบว่า mass mass ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
เลยได้ผมทองมา
อุ้ย
แล้วแฟนคนปัจจุบันเป็นไงบ้าง เอานี้อยู่ในเรื่องความเชื่อนะ
อยู่ในเรื่องความเชื่อนะน้องเกี่ยวกับนะ
ก็ดีก็แต่ว่าอย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนเลยเรียกว่าคนคุยกันอยู่เฉย
ถ้าไม่คุยก็คือคนหลับ
ๆอะไรนะ
ถ้าไม่คุยก็คือคนหลับเนาะ
ใช่คนหลับใช่
ในสมัยก่อนเชื่ออย่างหนึ่งคือเวลาเราอยู่บ้านอะแล้วถ้าเราปิดไฟเข้าห้องนอนอะเวลาเราปิดไฟอะมันจะมีอะไรอยู่ข้างหลังเราเสมอ
ต้องรีบวิ่ง
เวลาแบบปิดไฟปุ๊บกูต้องรีบวิ่งเข้าห้องนอนเลยอะหรือแบบถ้าแม่ใช้ช่วงเกลียดอยู่ช่วงนึงมากตอนเด็กๆคือแม่ชอบใช้ให้ไปเอาผ้านวมหลังบ้านที่ตากเอาไว้เราต้องเดินกลับมาในห้อง
พอดแบบเหมือนหนังฝรั่งเลยอะ
อะไรแบบนั้นน่ะแล้วอีนี่จัดการ
เหมือนไม่อยู่ไทยอะ
แล้วนี่จัดการในการแบบเอาผ้านวมมาห่มข้างหลังไว้จะได้ไม่รู้สึก
เอามือปัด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 อะไรอย่างงี้บ้างแบบผ้านวมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยหรอ
เป็นแบบเป็นซีน
ใช่เป็นซีนหนังระทึกหิมะตกปะช่วงนั้นอะ
จริงๆที่บ้านก็มีบ้างหิมะตกบางทีก็นอนข้างเตาผิงบ้างอะไรบ้าง
ก่อนที่จะมาทำเพจหรือทำ Powerpuff Gay หรือก่อนจะมาทำไนกี้อ่ะ
รับลง Windows
รับลง Windows รับประกอบคอมเป็นสาวไอทีบริษัทเนี่ยแล้วมันไม่ได้อ่ะคือมัน
ขายเคส
ขายเคสโทรศัพท์ขายเสื้อผ้ามาจากอีพวกนี้ก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สายของที่เราแบบเราชอบเราทำไม่ได้เต็มที่เรากึ่งกึ่งกลางๆเนี่ยประมาณแบบ4 ปีนี้เราก็อยู่ในระดับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราไม่มีจุดไหนที่จะเก่งเลยเราแค่ว่าเรารู้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความเชื่อที่รู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้คือคิดว่าความเชื่อเนี่ยมีผลกับชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน
อันนี้ถามอาร์ตไหมคะ
เราเชื่อในสถาบันการศึกษาถูกไหมว่านี่คือความรู้ที่แบบว่าเราเชื่อว่าคุณครูคนนี้จะสามารถสอนเราไปในทิศทางที่ดีได้ถูกไหมเราเชื่อพ่อแม่นี่คำสั่งสอนของพ่อแม่เพื่อให้แบบว่าเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้แบบไม่นอกลู่นอกทางอะไรเงี้ย
อีอาร์ตเนี่ยมันซีเรียสตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านเลยว่าเท้าข้างไหน <laughs> อ๋อถามกูก่อนความเชื่อมีผลต่อชีวิตไหมใช่ไหมมี
สุดๆ 100%
มีเกือบแบบ 70-80% เลยนะ
เรารู้สึกว่าความเชื่อมีผลกับการใช้ชีวิต 100% มากเรามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยชีวิตแบบไม่รู้จะทำอะไรตกต่ำมากก่อนที่ Powerpuff Gay จะบูมตอนแรกจะคิดว่าจะลาออกกันด้วยเพราะว่ารู้สึกตัวเองไร้ประโยชน์มากมันตกต่ำตรงที่แบบงานไม่มีเงินไม่มาแล้วก็ Powerpuff ก็ยังไม่ได้แบบถึงขั้นอะไรมากอะไรเงี้ยอันนี้เพิ่งจะบอกเหมือนกันแล้วก็จิตตกมากไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วเพื่อนก็บอกว่าลองไปหาอาจารย์ดูแบบอาจารย์ก็แนะนำให้ว่าเอาพระกลับมาดูที่บ้านนะสวดมนต์บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะลองดูแล้วกันลองใช้อันนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจดูก็กลายเป็นว่าอย่างน้อยเราไม่ได้เชื่อเขา 100% ตอนนั้นเราไม่ได้เชื่อ 100% แต่รู้สึกว่ามีอะไรให้ทำระหว่างนั้นมันจะได้ไม่จิตตกมันจะได้มีอะไรให้เรารู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยก็มีหน้าที่ที่กูต้องทำทุกวันทุกวันคือการไหว้พระแล้วมันก็ดีขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างงี้จริงๆ
ยาติกล้องล่าสุด ต้องพูดใน2 part ของการดูดวงอันนี้ก็คือฟังหูไว้หู มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรืออย่างที่บอกว่าให้ระวังตัวแค่นั้นแบบดูแค่ระวังตัวกับสองเชื่อจากคำพูดคนเหมือนคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเช่นคนในครอบครัวบางคนอะไรอย่างเงี้ยหรือพี่สาวเราหรือแบบคนใน Powerpuff Gay คือเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนอ่ะเขางานกับใครมาทำงานในส่วนไหนมาหรือเขารู้ในเรื่องของที่เราไม่รู้เราก็ถามเขาได้นะหรือเราจะเชื่อในสิ่งที่เขาสอนเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบ่งเป็นสอง part กับความเชื่อกับสิ่งที่มองเห็นกับมองเห็นมองไม่เห็นจะบ่เห็นทุกอย่างเลยบ่สู <laughs>
ต้องบอกว่าความเชื่อมันมีหลากหลายรูปแบบมาก มันก็มีความเชื่อบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อกับสิ่งนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราเชื่อเพราะว่าเราทดลองแล้ว แล้วมันได้ผลอะไรอย่างเงี้ยเช่นพวกฮวงจุ้ยอย่างที่เราบอกตอนแรก เราก็รู้สึกว่าเราเคยทำแล้วมันแบบมันได้ผล เรารู้สึกว่ามันเลยมีผลต่อชีวิตประจำวันของอะไรคนเหมือนเวลาที่ชาวออฟฟิศชอบมีตารางสีเสื้อประจำวันมันก็เป็นการสร้างความมั่นใจ เสริมความมั่นใจในการที่จะออกไปเจอผู้คนในการติดต่องาน เงิน ความรักอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะความเชื่อมันแบบมันมีส่วนมากๆ แล้วก็มันอยู่คู่กับเราเสมอ อย่างที่พี่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่ก็เชื่อในเพื่อนๆของ Powerpuff ว่าเราจะพากันไปในสู่จุดหมายที่ดีอะไรเงี้ยไม่งั้นเราก็จะไม่อยู่กันตรงนี้แล้วมันก็แตกกันไปหมดแล้ว แต่ว่าเรายังเชื่อมั่นในกันและกันอยู่ เราถึงมารวมกันในวันนี้อะไรเงี้ยเออมันคือความเชื่อใจของเพื่อนอะไรเงี้ยเออ
เอางี้คำถามสุดท้าย
ค่ะ
อยากจะทราบว่าคิดว่าในการเริ่มต้นในแต่ละวันอะถ้าเราเริ่มต้นด้วยความรู้สึกแบบดี fresh อะแล้ววันนั้นทั้งวันอะมันจะเป็นวันที่ดีหรือเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องที่ใช้กับชีวิตประจำวันเสมอ
แน่นอน
มีผลมากๆ
คือความคิดที่ดีมันจะนำพา
และสุดท้ายนี้นะคะ
สปอนเซอร์
ข้าวเกรียบปลาทอด
ทุกครั้งที่หงุดหงิดก่อนออกมาทำงาน ฟิวส์จะขาดตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย แล้วมันมองอะไรมันก็จะรู้สึกแบบขวางหูขวางตาไปหมด เช่น อีอาร์ต
ก็เหมือนที่พี่ใหม่พูดตอนแรกเลยว่าถ้าวันนี้เราเจอในเรื่องหงุดหงิดก่อนที่จะออกมาทำงานตอนเช้าเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกแบบเราหงุดหงิดเราแบบจะ reset ประสาทหรือ reset อารมณ์ตัวเองอะกลับมายาก
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเราเคยแบบทะเลาะกับโชเฟอร์ใช่เราเคยทะเลาะกับโชเฟอร์เวลาแบบว่าไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าวันนั้นแม่งแบบพังเลย ถ้าเกิดรู้สึกว่าการไปเจอโชเฟอร์ที่มันไม่ happy อะไรเงี้ยเราจะทำงานต่อไม่ได้จะหงุดหงิดเพราะเราจะทะเลาะกับเขานั่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่ามันมีความสำคัญมากในการที่ mood and tone ในการแบบไปเจอผู้คนในวันนั้นต้องดีตั้งแต่เช้า
นี่เชื่อเรื่องนึงเหมือน
เชื่อเรื่องเหล็กท่อ ออกมาเลย เชื่อเรื่องเหล็กท่อเสยออกมาเลยเสยออกมาตั้งแต่ตื่นเลย Morning
เราเชื่อในเรื่องของ mindset ว่าถ้าวันนั้นวันเริ่มวันน่ะถ้า mindset เราออกมาดีอะทุกอย่างมันจะดีหมดเลยเรื่องอย่าง energy อะ energy ที่ดีมันก็ทำให้เราได้งานที่ดีไงแต่ถ้าว่าวันนั้นเราตื่นมาแล้วแม่งแบบมันมีแต่อะไรลบๆมันมีแต่แบบอะไรที่มันยังไม่คงที่อะไรเงี้ยวันนั้นเราก็อาจจะเซ็งไปทั้งวัน
ก็คือถ้าเราคิดดีอะไรเงี้ยเราเชื่อในเรื่องของพลังงานด้วยนะมันจะดึงสิ่งดีๆหรือแบบว่าคนที่คิดแบบ positive อะเข้ามาตัวเองอย่างอีใหม่อะมันเป็นคนที่แบบชอบนินทาใช่ไหมมันเป็นคนขี้เมาอะไรว่ามันก็จะแบบดึงจากคนแบบขี้เมาขี้นินทามาอะไรเงี้ยตื่นเช้ามาก็จะเมาเลยอีใหม่จะเมาเลยถึงจะมีตั้งชุดตั้งกรุ๊ปอะไรนะตื่นมาเมาเหรอ
ตื่นมานินทาคน
ตื่นมานินทาคน อีเหี้ยเนี่ย
คือเชื่อในเรื่องของแบบถ้าอารมณ์ดีๆทำงานดีๆหรือแบบตื่นแล้วมาทำอะไรที่แบบมันไม่เจออะไรที่มันบั่นทอนอ่ะเรารู้สึกว่าวันนั้นมันจะเป็นวันที่ดีที่เราจะเจอกับคนดีๆหรือเรียกตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยยืมหน่อย200อย่างเงี้ยนี่กุ้ง
ซื้อเบียร์เหรอ
หงุดหงิดเลย
เอาไปทำอะไรกินเบียร์เหรอ
กินเบียร์ต่อ
อ้าว หมดแล้วเหรอคะ มีให้ขยายอะไรไหมคะ
ไม่ต้องค่ะแต่แค่ไซส์พอ ไม่เอา
อุ้ยบูลลี่มาก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะแค่นี้ละค่ะ
สวัสดีครับ